ไปส่งให้หลวงน้าเร็ว เออน้าเต้ยหลวงน้าเต้ย
โอเคนะครับพี่น้องครับพระนาเต้ยกับบวชเสร็จแล้วนะครับผม อยู่สาวกพักผาเหลืองนะครับผม อยู่ใต้คำบัญชาของพระพุทธเจ้านะครับผม ขออนุโมทนาบุญกับนาเต้ยเด้อ FC ทั้งหลายครับ ที่จำได้นะครับภาพเบื้องข้างหน้าครับ อยู่กับนาเต้ยนะครับผม ก็บรรยากาศ นะครับผม มาอนุโมทนาบุญกันเด้อพี่น้องเอ้ย FC ครับผมยินดีกับนาเต้ยนะครับผม ญาติโหติกากับมาหลายครับมันก็ดีใจ นะครับผมซาบซึ้ง
มองกล้องครับ1 2 3ครับ
ญาติโหติกากับหลายครับยินดีกับนาเต้ยนะครับผมเด้อ บดโดนได้ลงที ให้ได้ พระเจ้าวาด สักพรรษาสักพรรษาก็ว่าไปเนาะพี่น้องครับ ความยินดีน้ำด้วยครับผมเด้อดีใจหลายนะครับพี่น้องครับ บรรยากาศช่างภาพกำลังถ่ายรูปนะครับพี่น้องครับ ช่างภาพเนี่ยเขาลงทุนอีหลีได้ช่างภาพเขาเนี่ย บรรยากาศนะครับ ที่โบสถ์ลมเย็นฟ้าก็สดใสดีครับ บรรยากาศ โอ้ ภาพสวยมากเลยแดดส่องพอดีนะ แดดส่องพอดีเลยได้พอดีเลย
อย่าไปต่อรองเท้าแต่ยากไม่เอานะบาทนะ
ต้องถอดด้วยใส่บาตร นี่ครับบรรยากาศ ใช่แล้วเราทุกไทยมาแล้ว ใส่ก่อน พี่น้องครับนี่ละ วันเท่ามาไลฟ์ก็หนีก็ว่ากูวันไลฟ์ก็หนี พี่น้องเนาะ เบิ่งบรรยากาศ มาเตยนี่ครับเป็นเหยียบนะครับ
อย่าเหยียบคอเหยียบคอหายใจไม่ออก
บรรยากาศนะครับผม
ตีเลย
เอาดูดิ ถือดิถือดิไป ครับ จบไปเลย
ลุกหมดแล้ว รู้หลังหายหลังเสียหลังเสียไหม
ไปบาทกันมาเตยนะครับผม หลวงพี่หลวงพี่ มาไปใส่บาตรหลวงพ่อได้ วันนี้ก็มากับเสียจ้อยครับ เสียจ้อยกับใส่บาตรเรื่องครับพี่น้องครับ มาครับ ชมบรรยากาศ มันมาเด้อครับวันนี้นะครับยินดีแม่งเราด้วยครับ สุขกันหมัน สุขภาพร่างกายแข็งแรง
มีเศษบ่
เศษมีแต่แบงค์ร้อย
ไม่ลอยไปเลย
พี่ทอน80นะ
บ่หมดแล้ว บ่เสียใจครับใส่บาตร สาธุสาธุ มาสิมาเด้อ มาสิมาเด้อ ไอ้ได้ได้แล้วพี่ ฮะ ตัวไฟรถมึงนะ โอเคครับผม มันเป็นที่เรียบร้อยครับผมเรียบร้อยเป็นหลวงพี่เต็มตัวนะครับผมวันที่นี่ ยินดีมีแห้งครับผมที่นี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมคลิปต่อๆไปนะครับพี่น้องครับ แห้ง อ๋อ
ไปเข้าไป
บอกไว้ท้าย
หมอไทยไทยเดียว
คนไว้ท้ายอันนี้จะไปให้เพิ่นซื้อกุญแจรถ
หมอไทย
โอเคครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมเด้อ ฝากไว้คลิปนี้ครับผมสวัสดีครับ ขอให้พี่น้อง FC ทุกคนมีความสุขความเจริญได้บุญกันหลายๆเลยครับเด้อ ขออนุโมทนาบุญกับเตยน้ำเด้อครับผมสวัสดีครับ